อันนี้นะเป็น ตัวนี้เป็นสอนสอนเช็ครั่วเช็ครั่วในระบบแอร์หลังจาก หลังจากประกอบ ประกอบแอร์เสร็จแล้วขั้นตอน ขั้นตอนการทำนั้นไม่ยากครับ ก็ ให้เอาสายกลางเนี่ยสีเหลืองเนี่ย หมุนเข้าไป หมุนเสร็จพี่ก็เอาท่อลมเนี่ย เสียบ เสียบเข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เปิด เปิดลมให้มันเข้าไปในระบบ ปึ๊บ เปิดลมให้มันเข้าไปในระบบเสร็จแล้วเราก็ปิด ปิดปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ทิ้งไว้ดูว่า แรงดันในเกจเนี่ยมันจะตกไหม ถ้ามันไม่ตก ก็แสดงว่ามันไม่รั่ว แต่ถ้ามันรั่วเราก็จะได้ยินเสียงตาม ข้อต่อพวกนี้ พวก ถอดมาหน้าทอมอะไรเงี้ยถ้ามันรั่วเราก็จะรู้ อืมครับก็ประมาณนี้ครับ ร้อยหกสิบบาท